بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ปลาเนี่ยไม่อาจขาดน้ำได้ คนเราก็ไม่อาจที่จะขาดดุอา รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไร กล่าวอิหม่ามอิบนุกอยยิมรอฮิมุลลอฮ์ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมรอฮิมุลลอฮ์ได้กล่าวว่า อาซาซุ กุลลิค็อยรินราก พื้นฐานของความดีทุกความดี อันตะลัม คือการที่ท่านทราบมั่นใจว่า อันนะมาชาอัลลอฮุกานะสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์จะให้เกิดขึ้นนั้นสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้น วะมันลัมยะชะลัมยะกุล และสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ประสงค์จะให้เกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดขึ้น นั่นคือเรื่องใหญ่นั่นคือแก่นของการอีหม่านการศรัทธา การที่เรานั้นศรัทธาเชื่อกับกอฎอกอดัรสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงให้เกิดหรือไม่เกิด หากมนุษย์ทั้งโลกรวมตัวกัน เพื่อจะให้ประโยชน์สิ่งใดใดๆกับเราเราไม่สามารถที่จะได้รับนอกจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ให้เกิด สิ่งใดแม้มนุษย์ทั้งโลกรวมตัวกันเพื่อที่จะทำร้ายเรา สิ่งนั้นไม่สามารถที่จะเกิดเขาไม่สามารถจะทำร้ายเราได้นอกจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์ให้เกิดขึ้นกับเรา นั่นคือเรื่องทั้งหมด ของการอีหม่านการศรัทธานั้นกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคืออาซาสนั่นคือ พื้นฐานของทุกความดีที่เรานั้นจะต้องมีอยู่ในใจ ซึ่งรายละเอียดมันก็คือว่าฟายะตะยักกอนะฮีนะอิลินซึ่งมันเป็นเหตุให้เขาคือให้เราทุกคนนั้นมีความมั่นใจในขณะนั้นเองว่า อันนัลฮะซะนาติ แท้จริงความดีต่างๆนานามินนิอามิฮิ เป็นความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งดีๆที่ได้รับเราได้รับสุขภาพที่ดีเราได้รับริสกีเราได้รับความสำเร็จ เราได้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา มินนิอามิฮิมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาเตาฟีกคือให้ความสำเร็จกับเราผ่านความใฝ่ความพยายามของเรา ฟาตัชกุรละฟาตัชกุรละมันเป็นซึ่งมันก็เป็นเหตุให้ท่านนั้นคือเราทุกคนนั้นก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กับเรามา ว่าตะตะดรอะอิลัยฮิ และเราก็จะนอบน้อมถ่อมตนวิงวอนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลายักตอฮาอันกะ อย่า ขอพระองค์อย่าทรงได้ตัดขาด เนียมะอันนั้นให้ออกห่างไปจากตัวท่าน เราก็จะขอว่าขอให้สิ่งดีๆนั้นอยู่กับเราอย่าให้สิ่งดีๆนั้นหมดไปจากตัวเรา คือเราก็ต้องขอ แต่การที่เราจะขอได้คือเราต้องมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ที่อัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์อนุมัติถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้ามได้ถ้าอัลลอฮ์ห้ามก็ไม่มีใครให้ได้อันนี้มันเป็นคีย์เป็นกุญแจสำคัญว่าอยู่ที่อัลลอฮ์นั้นพออยู่ที่อัลลอฮ์แล้วเราก็จะขอกับอัลลอฮ์นะขอกับอัลลอฮ์ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเบาบางนะที่เกิดขึ้นคือเราเชื่อเราศรัทธาอยู่ที่อัลลอฮ์แต่ความเข้มแข็งความเข้มข้นความมั่นคง ในเรื่องที่อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ครอบครองเป็นผู้ที่อนุมัติในสิ่งที่ดีๆหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้นอันนี้มันเป็นเด่นหนึ่งที่ความมั่นคง ความเข้มข้นในหัวจิตหัวใจของเรานั้น มีไม่เท่าที่ควรมันทำให้เรานั้นขาดการพึ่งพิงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความเข้มข้น นะมั่นคงถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้ามอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกความสุขทุกความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะขออัลลอฮ์ เราก็จะพึ่งพิงขอกับอัลลอฮ์ เมื่ออัลลอฮ์ให้กับเรามาแล้วเราก็จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้อย่างแท้จริงเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และเช่นเดียวกันเลยเราก็จะมั่นใจว่าอันนัสซัยยิอาติแท้จริงความเลวร้ายต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมินคุซลานิฮิวะอุกูบะติก็อันเนื่องมาจากการที่อัลลอฮ์นั้นทอดทิ้งเรา อัลลอฮ์ไม่ให้เราอัลลอฮ์ทอดทิ้งเราอัลลอฮ์ไม่ วะอุกูบะติและอัลลอฮ์นั้นลงโทษเรา เพราะสิ่งที่ไม่ได้เป็นทุกความเจ็บความลำบากต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะเรานั้นฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ทอดอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือเราอัลลอฮ์ทอดทิ้งเราเพราะอันเนื่องมาจากเราไม่พึ่งพิงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เองว่าทุกความดีคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาทุกสิ่งที่ไม่ดีก็อันเนื่องมาจากว่าเรานั้นฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ เราไม่ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่ควร เมื่อรู้มั่นใจแบบนี้แล้วนั้น ฟาตาบตะฮิละอิลัยมันเป็นเหตุให้ท่านนั้นจะต้องอธิษฐานจ้องขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราก็ต้องขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นฟาตาบตะฮิละอิลัยซึ่งเป็นเหตุให้ท่านนั้นต้องวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ขออะไรล่ะอัยยะฮูละบัยนะกะวะบัยนะฮา ให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อยู่ ในสิ่งนั้น อัยยะฮูละบัยนะกะวะบัยนะฮาให้พระองค์นั้นทรงอยู่ในระหว่างนั้น ให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงช่วยเหลือเราอย่าให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงปิดกั้นความดีใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับเราเราก็ต้องวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ วะลายะกีละกะและท่านก็จะต้องวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ว่าพระองค์อย่าได้ทอดทิ้งท่าน วะลายะกีละกะเนี่ยขอ วากาลาเนี่ยยากีลาก็คือมาจากคำว่าวากาลาเนี่ยแหละแล้วขอว่าพระองค์นั้นอย่าได้ ละได้อย่าได้ทอดทิ้งท่าน ฟีฟิอลิลฮะซะนาติ ในการทำความดีใดๆก็ตามวะตัรกิซัยอาต และในการละทิ้งสิ่งเลวร้ายและในการละทิ้งความผิดใดๆก็ตามอิลานัฟซิกอย่าได้ทอดทิ้งว่าให้ท่านอยู่กับตัวของท่าน คือขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้อยู่กับเราและช่วยเหลือเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรานั้นอยู่กับตัวเราน้ำพักน้ำแรง น้ำพัก เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของเราอย่างเดียวไม่ใช่ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอย่าปล่อยให้ท่านนั้นรับผิดชอบแบกรับภาระอยู่ลำพังไม่ แต่ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือเราทุกความสำเร็จเรา เหมือนในหะดีษในดุอาที่เรากล่าววะลายะกินนีตอรฟะตะไอนิน อย่าปล่อยให้ฉันนั้นรับผิดชอบ แบกรับภาระ ลำพังตัวของฉันแม้เพียงพริบตาเดียวก็คือขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาช่วยให้เรานั้นได้ทำความดีช่วยให้เรานั้นได้ละห่างออกจากสิ่งที่ไม่ดีขออัลลอฮฺอยู่ตลอดเวลา วะตัรกิซัยอาติอิลานัฟซิกนั้นอย่าให้การละทิ้งบาปต่างๆนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของเราเพียงอย่างเดียวแต่ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้หัวจิตของเรานั้นมีความเข้มแข็งในการละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีงามขออัลลอฮฺ ให้ก็คือความหมายง่ายๆคือขอให้เราได้รับเตาฟีกความสำเร็จจากอัลลอฮ์ในการทำสิ่งที่ดีๆและในการออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีอย่าปล่อยให้เรานั้นรับผิดชอบตัวเราเพียงลำพัง เพราะถ้าแบบนั้นแล้วนั้นเราไม่สามารถที่จะต้านทานสิ่งที่ไม่ดีงามและเราไม่สามารถที่จะชักนำสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราได้นอกจากต้องอาศัยอัลลอฮ์นั่นคือจุดประเด็นสำคัญ ซึ่งในประเด็นนี้นั้นวะกอดอัจมะอัลอาริฟูนะแท้จริงและบรรดาผู้เป็นคนอาริฟคนที่รู้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่สุดนั้นได้มีมติกันว่า อาลาอันนะกุลละค็อยรินแท้จริง ทุกๆความดีนั้น ฟะอัศลุฮูรากฐานของสิ่งของความดีนั้นอัซอนหรือรากฐานของทุกๆความดีนั้น บีเตาเฟกิลลาลิลอับโดยการที่อัลลอฮ์ให้ความสำเร็จกับบ่าว อันนี้สำคัญนะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะ ทุกความสำเร็จทุกความดีที่เราได้รับที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเรียนหนังสือไม่ว่าเราจะละหมาดไม่ว่าเรามีโอกาสไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ไม่ว่าเรามีโอกาสที่ทำซอดาเกาะห์ไม่ว่าเราจะค้าขายได้รับความสำเร็จ นะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะถ้าเรื่องดุนยาเรื่องอาคิเราะห์เนี่ยเอาซ้อนร่างทุกความดีนั้นเกิดขึ้นบีเตาฟีกินละ อัลลอฮ์ นะให้ความสำเร็จกับบ่าวนะ เรานะทำเราพยายามก็จริงแต่ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เรานะอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางครั้งสิ่งที่เราพยายามคนมีเงินมีทอง อยากจะไปทำฮัจญ์ก็ไม่ได้ไปทำฮัจญ์นะ คนมีเงินมีทอง มีความพร้อมก็ไม่ได้ไปอุมเราะห์นะ เพราะอะไรเพราะความสำเร็จเนี่ยเขายังไม่ได้อยู่ที่เขาเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รู้สิ่งนี้เราท่องกุรอานจำกุรอานท่องกุรอานทำความดีใดก็ตามอย่าลืมว่าเราอย่าลืมว่า อยู่ที่อัลลอฮ์นะความสำเร็จจะได้ไม่ได้จำไม่จำอยู่ที่อัลลอฮ์ให้เราได้ขอกับอัลลอฮ์ด้วย ผ่านความมุมานะพยายามของเรา นั้นทุกความดีนั้น ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเรานะ ว่าอันนั้นคุซลานะ และแท้จริงสิ่งที่เป็นคุซลานสิ่งที่ตรงข้ามกับเตาฟิกเนี่ย ความผิดหวังใดๆก็ตาม เตาฟิกคือความสำเร็จ คุซลานก็คือการ <coughs> สิ่งที่มันตรงข้ามความสำเร็จความผิดหวัง วะฮุวะคือ อายุคอลลีบัยนะกะวะบัยนะนัฟซิก ความผิดหวังคือการหรือว่าบางครั้งแปลว่าการทอดทิ้งก็ได้ นั่นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เขาอายุคอลลีฟาแอนกลับไปหาอัลลอฮ์นะคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เขานั้น ปราศจากบัยนะกะวะบัยนะนัฟซิกคือการที่อัลลอฮ์นั้นให้ท่านอยู่ บัยนะกะวะบัยนะนัฟซิกอยู่กับตัวท่านคืออัลลอฮ์ไม่มาช่วยเรา นั่นคือคุซลานนั่นคือความผิดหวัง นั่นคือการที่คนนั้นถูกทอดทิ้งคือการที่เขานั้นรับผิดชอบรับภาระอยู่กับตัวเขาเองโดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มาช่วยเขา ดังนั้นฟะอิซากานะ กุลลุค็อยริน ดังนั้นทุกๆความดี ที่เราได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องดุนยาเรื่องอาคิเราะห์เนี่ยฟะอัศลุฮู รากพื้นฐานของความดีนั้นอัตเตาฟีกุก็คือความสำเร็จที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺให้ความสำเร็จเรา และทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้นมานั่นคือคุซลานการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ให้ความสำเร็จกับเราคือการทอดทิ้งเรา วะฮุวะบิยะดิลลาฮ์อยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ ลาบิยะดิลอับดิไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของเรา จริงๆความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ ให้รู้ในลึกๆนะ แก่นของเรื่องราวนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้เราจำไม่จำอัลลอฮ์จะให้เราละหมาดเสร็จหรือไม่อัลลอฮ์จะให้เราเรียนหนังสือวันนี้หรือไม่ อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้กับเราผ่านนะผ่านความมุมานะความพยายาม การขอดุอาของเรา นั้นหลักในข้อนี้นะ ทุกความสำเร็จต่างๆที่เราได้รับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อยู่ที่เรา ฟะมิฟตาฮูฮูนั้นกุญแจของความสำเร็จ กุญแจที่จะไปไขให้เราได้รับเตาฟีกจากอัลลอฮ์ความสำเร็จนั้นอัดดุอาคือการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลิฟติกอรและการที่เรานั้นแสดงออกและการที่เรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ อิฟติกอรศัพท์เดิมแปลว่าฟักรอนแปลว่าความยากจนนั่นแหละ อิฟติกอรแปลว่าการแสดงออกถึงการที่เรายากจนกันหมายความว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ นั้นมิฟกุญแจของเรื่องราวที่เราจะได้รับความสำเร็จนั่นก็คือ หนึ่งขอดุอากับอัลลอฮ์สองในดุอานั้นก็อิฟติกอรมีความรู้สึกว่าต้องอาศัยอัลลอฮ์สามวะซิดกุ อัลละยะอิ และการที่เราต้องจริงจังต้องจริงจังต้องมุ่งมั่นอัลละยะที่จะต้องมุ่งสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละยะแปลว่า ขอกับอัลลอฮ์ขอความคุ้มครองกับอัลลอฮ์ มุ่งกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัรรักบะติไอ ซิดกุรักบะและการที่เราได้มีความกระหายอย่างจริงจัง วัรเราะฮบะอิลัยและก็ไอซิดกุเราะฮบะและการที่เรานั้นจะต้องมีความ หวั่นเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง นั่นคือเป็นหัวใจที่เราจะได้รับเตาฟีกความสำเร็จจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอันนี้เป็นคีย์กุญแจสำคัญเลยนะ แปลอีกครั้งหนึ่งนะฟะอิซา กานะกุลลุค็อยรินฟะอิซากานะ กุลลุค็อยรินฟะอัศลุฮุอัตเตาฟีก วะฮุวะบิยะดิลลาฮ์ลาบิยะดิลอับดิในเมื่อว่าในทุกความดีทุกความดีนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของเรา ฟะมิฟตาฮุฮูนั้นกุญแจที่จะได้รับความสำเร็จนั้นความสำเร็จความดีงามนั้น อัดดุอาคือการขอดุอา นั้นเมื่อปลาขาดน้ำไม่ได้ชีวิตเราเนี่ยก็ขาดดุอาไม่ได้เพราะดุอาเป็นประตูที่ทำให้เรานั้นเพราะดุอานั้นเป็นกุญแจทำให้เรานั้นได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในดุอานั้นต้องมีอิฟติกอรความรู้สึกว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ วะซิดกุลลายะและการที่เรานั้นต้องมุ่งมั่นจริงจังในการที่มุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะร็อกบะห์จริงจังมุ่งมั่นมีความกระหาย ในความเมตตาของอัลลอฮ์กระหายในการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะเดียวกันวะเราะฮบะตะอิลัยและมีความมุ่งมั่นมีความจริงในการที่เรานั้นเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือเป็นกุญแจนะของเรื่องราวนะ ถ้าหากว่าเราจะได้ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความสำเร็จ ที่อัลลอฮ์จะให้กับเราอัลลอฮ์ให้กุญแจเรามาคืออะไรอัดดุอา แต่ในดุอานั้นจะต้องมีอิฟติกอรนะ จะต้องอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องมีความกระหายต้องอาศัยอัลลอฮ์ แล้วก็จริงจังมุ่งมั่นในการที่เรานั้นจะต้องหวังจากอัลลอฮ์มุ่งสู่อัลลอฮ์ มีความกระหายในการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์และเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟามาจาอะตัลอับดะฮาซัลมิฟตะฮะเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ได้มอบกุญแจนี้ให้กับบ่าวผู้ใดก็ตาม ฟะกัดอาราดะอัยยัฟตะฮะละฮูเท่ากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะเปิดประตูความดีให้กับเขา นั้นเมื่อใดก็ตามนะที่เรานั้นดุอากับอัลลอฮ์มุ่งหวังมั่นกับอัลลอฮ์กระหายในการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เท่ากับเราได้กุญแจแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ต้องการให้เราได้รับความดีแล้ว ว่ามาในทางตรงกันข้ามว่ามาชาอัลลอฮ์ละฮูอานิลมิฟตาห์และเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เขา หากุญแจนี้ไม่เจอ หลงจากการหากุญแจนี้คือหาไม่หากุญแจนี้ กุญแจที่ว่านี่คืออะไรอ๋อดุอานะ ดุอาคือกุญแจ กุญแจแห่งความดีกุญแจที่จะไปไข ความสำเร็จที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับผู้ใดก็ตาม นั้นใครเจอกุญแจนี้อัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ให้กุญแจนี้กับใครก็ตามก็แสดงว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประสงค์ให้เขาได้รับความดี วะมาชาอัลลอฮ์ละฮูอานิมิฟตะฮ์และเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ นะไม่ให้เขาได้เจอกุญแจนี้คือเราไม่มีความกระหายในการขอดุอาชีวิตเราห่างไกลจากดุอา บากียะ บาบุลค็อยริ มุรัตติยันดูนะฮู กุญแจของความดีนั้นมันก็ เลือนลางไป วะมาอุติยะมันอุติยะไม่มีผู้ใดที่จะได้รับ กุญแจแห่งความดี อิลลามินกิบะลิอิฎออะติชุกริ นอกจาก อันเนื่องมาจากเขานั้นไม่ได้มุ่งมั่นไป อิลลานอกจากมินกิบะลิมันเกิดขึ้นจากในด้าน อิฎออะติฮิอิฎออะติชุกริ ในการที่เขานั้นไปทำลายการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอิฮมาลิอิฟติกอรและการที่เขานั้นไม่ใส่ใจ ในการแสดงออกว่าเขาต้องอาศัยอัลลอฮ์ ว่าดุอาและการที่เขานั้นไม่ใส่ใจในการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายคืออะไร นั้นคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รับความดีความสำเร็จ ในสิ่งที่เขาได้ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องดุนยาและอาคิเราะห์ก็อันเนื่องมาจากการที่เขานั้นไม่ใส่ใจในการขอดุอาละเลย ด้อยค่าในการขอดุอา และอันเนื่องมาจากการที่เขานั้นอิฎออะติชุกริ การที่เขานั้นไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ นะทำลาย ในการขอบคุณอัลลอฮ์คือไม่ใส่ใจในการขอดุอากับอัลลอฮ์ วะลาซอฟิเราะห์มันซอฟิเราะห์บิมะชีอะติลลาฮ์วะอูนิฮิและ ไม่มีผู้ใดที่ได้รับความสำเร็จ ด้วยกับประสงค์ของอัลลอฮ์ อิลลาบิกิยามิชุกรินอกจากเขานั้นจะต้องยืนหยัดในการขอบคุณอัลลอฮ์ วะซิดกิลอิฟติกอรสอง ต้องจริงจัง ต้องจริง มุ่งมั่น อิฟติกอรต้องในการต้องอาศัยอัลลอฮ์ สาม วัดดุอาการที่เขานั้นจะต้อง มุ่งมั่นหรือจริงจังในการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นคำที่ลึกมากเลยนะแปลอีกครั้งหนึ่งนะ วะมาอูตียะมันอูตียะไม่มีผู้ใด ที่จะได้รับกุญแจนี้คือไม่มีผู้ใดที่จะได้รับความดีใดๆก็ตาม อิลลามินกิบลีนอกจากต้องอยู่ในทิศทางต้องอยู่ในหนทาง หนึ่ง อิฎออะติชุกริคนที่ไม่ให้ความสำคัญในการขอบคุณอัลลอฮ์ วะอิฮมาลิอิฟติกอรคนที่ไม่ใส่ใจในการแสดงออกถึงความ ไม่ใส่ใจในการแสดงออกถึงความต้องอาศัยอัลลอฮ์ วะดุอาคือคนที่ไม่ใส่ใจในการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือคนที่ไม่ได้รับนะคนที่ไม่ได้รับกุญแจนี้คนที่ไม่ได้รับความดีความสำเร็จ ก็คือสาเหตุ3ประการหนึ่งเขาไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ สองเพิกเฉย ด้อยค่าในการที่เขาต้องอาศัยอัลลอฮ์ยึดถือความสำเร็จอยู่กับตนเอง และสามคนที่ไม่ได้ใส่ใจในการขอดุอาในทางตรงกันข้าม วะลาฆอฟิรมันฆอฟิร และไม่มีผู้ใดที่ได้รับความสำเร็จ ความดีงาม อิลลาบิกิยามิชุกรนอกจากต้องทำสิ่งตรงข้ามก็คือต้องขอบคุณอัลลอฮ์ พอเราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ในทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเราขอบคุณอัลลอฮ์ สองซิดกุลอิฟติกอรมีความมุ่งมั่น ในการที่เรานั้นจะต้องแสดงออกถึงความด้อยค่า ต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราไม่ได้นะ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้กับเราได้ในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะขาด <coughs> สิ่งอื่นสิ่งใดได้แต่ขาดดุอาไม่ได้ เหมือนปลาที่ขาดอื่นได้แต่ขาดน้ำไม่ได้ขาดน้ำก็ต้องตาย ชีวิตเราเนี่ยขาดดุอาไม่ได้ขาดการช่วยเหลืออัลลอฮ์จากการช่วยเหลืออัลลอฮ์ไม่ได้ชีวิตเราต้องขอความช่วยเหลืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ว่าดุอาชีวิตเราขาดดุอาไม่ได้ ชีวิตเราต้องมีดุอาอยู่ตลอดเวลาเพราะดุอามันเป็นกุญแจทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ความดีกับเรา ผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เขามีความกระหายในการขอดุอา ผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอิลฮามดลใจให้เขาขอดุอาแสดงว่าอัลลอฮ์ต้องการให้ความดีกับเขา เพราะทุกความดีทุกความสำเร็จต่างๆนานานั้นอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิธีการที่จะขอที่จะได้คือก็ขอดุอา และในการขอนั้นอย่าลืมว่ามันต้องมีคำว่าอิฟติกอรอยู่ตลอดเวลาอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในการที่เราจะได้รับนะขอกับอัลลอฮ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องอาศัยอัลลอฮ์เนี่ย เราเจ็บป่วยเราไม่สบายเรามีปัญหาเรามั่นใจว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ ลำพังที่เรารับผิดชอบอยู่กับตัวเราเอง ลำพักน้ำแรงเราความสามารถของเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะ และเราต้องขอดุอากับอัลลอฮ์ต้องวิงวอนต้องขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ในทุกความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นมา ชีวิตเราจึงมีพลัง ชีวิตเราจึงมีแต่ความดีงามชีวิตเราจึงมีแต่โอกาส เราจึงมีความสุข เพราะชีวิตเราไม่เคยสิ้นหวังเพราะเรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีกุญแจที่เราสามารถที่จะไข สิ่งต่างๆที่เป็นความดีที่เกิดขึ้นกับเรามีกุญแจสามารถที่จะไปล็อก ไปปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาสร้างความวิบัติให้กับเรา นั่นคือเรื่องราวในเชิงลึกนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อิสลามกับเรามานั่นคือวันนี้ก็คือ ปลาเนี่ยไม่อาจที่จะขาดน้ำได้คนเราเนี่ยก็ไม่อาจที่จะขอดุอาได้ด้วยกับประการชนิดเองอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์